พี่จะทำอะไรผม
จะปาดจะปาดดูตั้งแต่ต้นแล้วอะแต่ว่ามันฆ่ายังไงวะ
คือพี่
มันต้อง
ถือ item ไม่ถูกต้อง
ใช่ เวลาพี่วิ่งเข้ามาใกล้ๆมันจะมี item คำว่าคิวขึ้นมาแล้วพี่ก็จ้วงเลย
เออคู่หูนรก มันมันอะไรยังไงอะอ๋อ ใช่ไหมถูกยังโอเค ฟ้ามันรีบว่ะ ไฟฟ้ามันรีบอะ รีบมากเลยอะ สวัสดีพี่ทู โบเทียไฟดับอยู่ ไฟมา ต้องเดินตามพี่พงพีชว่ะ ต้องซื้อใจ เออ
กันจัง กันจัง ไม่เนียน พี่เห็น
เฉย
แต่
พี่เห็น
เกิดอะไรขึ้น
พี่กันจังเดินมาแล้วมีศพอยู่ตรงนั้นนอนอยู่ตรงนั้นเลยกันจัง
ไม่ไม่
เดี๋ยวก่อนเฉย
กันจัง
เจอศพใคร
ประเด็นคือมันศพใครมันมัน
เจอศพตรงไหน
ตายสองคนน่ะมันตายสองคนน่ะ
ต้องถามพี่เมนพี่เมนตรงนั้น
พี่มิ้นเป็นเองป่ะเดี๋ยวก่อนทำไมถึงมาโบยเฉยเลย
ไม่พี่ไปเปิดไฟอยู่กับไอ้เฟิร์สใช่ป่ะ แล้วพี่เดินมาเดินหัน
ไม่ผมกำลังจะเดินไปหาเมื่อกี้ผมทำแถวๆลาวาอยู่อะผมอยู่ตรงลาวาเมื่อกี้แล้วกำลังเดินมา
แล้วกันจังไม่เห็นศพจริงเหรอ
ไม่เห็น
ไม่ แต่พี่งงพฤติกรรมกันจังอย่างหนึ่งคือปกติกันจังจะกลัวพี่มากเหมือนตาตะกี้แต่ตานี้หลังจากกันจังน่าจะฆ่าคน
พี่อะผม
แล้วก็
หนีพี่แล้วเนี่ยเมื่อกี้
วิ่งวิ่งมาหาพี่แล้วพยักหน้าหาพี่เหมือนอยากให้พี่รู้ว่ากันจังอยู่กับพี่นะ อย่างเงี้ย แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่วิ่งกับพี่มิ้นตั้งนานแล้วด้วย
แล้วคือพี่บอสนี่ เอ เอฟ เค อยู่วะเนี่ย
เออ
พี่ทำภารกิจอยู่ใช่ป่ะพี่ท
เป็นไปได้ ว่าพี่มิ้นกับกันจังจะเป็น
ไม่ไม่ผมไม่ได้
อืมไม่แต่คือผมวิ่งกับพี่มิ้นตลอดเวลาเลย ตั้งแต่เริ่มเกม
ถ้าอย่างนั้นกันจัง
แต่กันจังอะ
ไม่ไม่จริงไม่จริงอันโหวตผมเลยนั้น
แต่
คนต่อไปพี่มิ้นโอเคปะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อืม
แล้วทำไมต้องพี่มิ้นนะพี่มิ้นไม่ได้เป็น
เดี๋ยว
ถามว่าถ้าไม่ใช่ก่อน
ฆาตกร
ต้องถามพี่มิ้นก่อนว่าเจอศพที่ไหน
ำอยู่กับเฟิร์ส
เจอศพที่ไหนอ่ะ
เออเจอศพที่ไหนก่อน
เออเจอศพที่ไหน
ตรงห้องปากทางเข้ายิงจิ้วจิ้วอ่ะ
จิ้วจิ้ว
เอ่อ
อ๋อห้องไอ้นี่ป่ะไอ้ห้อง
ทำไมเราไม่เห็นศพวะ
คอมู
เราอยู่แถวนั้นไม่ใช่
อ๋อห้อง weapon
เนี่ย
เวลาจะหมดแล้ว
อ่ะถ้าถ้าอยู่ในห้องจิ้วจิ้วผมกับพี่พงพิษกับไอเจก็ต้องเห็นดิเพราะที่อยู่ในห้องจิ้วจิ้วกัน
มันอยู่ห้อง
ห้อง weapon บอก
มัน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 ไม่ถึงห้องอ่ะมันอยู่หน้าปับมันตายปากประตูเลยอ่ะพี่ก็เห็นกันเดินออกมาจากตรงนั้น
ใช่เหรอวะพี่มิ้น กูว่าไม่ใช่แล้วพี่มิ้น
หรือ
อ้าว
อ้าว
นั่นนะ
เอาตรงจริงพี่เห็นกันมาแล้วพี่เห็นศพแล้ววิ่งไป report
ว่าจะได้
อ่ะ
หน้าหนี
ตะกี้ตะกี้พี่มิ้นบอกว่าอยู่ในห้องจิ้วจิ้วใช่ไหมแต่ผมอ่ะผมกับพี่ปอนกับพี่ไอเจเนี่ยมันผมอยู่ในห้องจิ้วจิ้วกันเว้ยแต่มันไม่มีศพพี่เจอตรงไหน
พี่เจออยู่หน้าประตู
แต่แต่
ก็ก็หน้าประตูมันมันไม่มีก็ผมอยู่ในในห้อง
อืมแป๊บหนึ่งนะคือตอนนั้นน่ะพี่พี่ไปแก้ไฟกับพี่มิ้นใช่ไหมเสร็จแล้วตอนที่วิ่งออกมาก็คือพี่มิ้นวิ่งออกไปคนเดียวเสร็จแล้วกันจังอ่ะวิ่งมาย่อๆใส่พี่ตรงหน้าทางออก
ทางออกทางเข้าตรงนู้นเลยอ่ะ
แล้วทำไมกันจังไม่ฆ่าพี่
เออ
มันฆ่ามาแล้วไงอยากเอาไง
หรือว่า
พี่อ่ะ
ไม่แต่พี่ต้องการจะเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงเบนตำแหน่งศพหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เห็นเพราะพี่เห็นเต็มเต็มเลยเพราะพี่เห็นกันจังวิ่งมาตรงศพตรงนั้นแล้วพี่ก็เลยวิ่งไปหา
ก็ลองถามพี่ปอนกับไอเจเดี๋ยวมันผมก็เอาเดินออกมาจากห้องไอ weapon มันก็ไม่เห็นมีศพอะไรเลย
ศพมันหลังจากเราออกมาวะ
เออมันอาจจะเป็นไปได้ว่าศพอาจจะหลังออกจากตรงนั้น
แต่เดินเข้าไปแล้วก็
แต่ตะกี้ตรงตรงตรงที่พี่มิ้นโหวตคือตายสองคนใช่ไหม
ตายคนเดียวพี่เห็นอยู่คนเดียว
แต่แต่ศพมันคือมันตายสองคนไงตาที่แล้ว
ศพพี่ไม่เห็นนอนขวางหน้าประตูเลยจ้าพี่วิ่งเข้าไปกระโดดเข้าไปรีบ report เลย
แล้วพี่
แต่คือผมสามคนน่ะก็คือเดินไปด้วยกันพี่บอส เอ เอฟ เค อยู่ไม่ไม่ไม่รู้ดิถ้าถ้าฆ่าก็คืออาจจะแบบคนฆ่าตะคนคนเดียวฆ่าหรือไม่ก็อะไรสักอย่างเนี่ยแต่คือพี่บอส เอ เอฟ เค อยู่ไง
ฟ้า
ฮะอะไรพี่
ฟ้ากำลังจะบอกว่าพี่มินอาจจะเป็นใช่ไหมอ่ะ
อืม
แล้วแต่นะถ้าเกิดว่าแกจะโหวตฉันก็แล้วแต่นะ
เพราะเพราะว่าเราอยู่อยู่ในห้อง weapon สามคนไม่เจอศพใครเลย
อืมแต่แต่อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่ผมพี่มิ้นไปทำ quest ไอ้อะไรที่มันไปสองแยกสองทางอะไซโคเขาไปทำ quest อยู่ตรงนั้นแล้ว quest มันหายไปจริงนะแต่พอผมกลับมาอีกทีนึง quest มันกลับมาอีกแล้วแต่ไม่รู้น่าจะเป็นที่เกมหรือเปล่าหรือว่าอะไร
ถ้าอย่างถ้าเป็นไอ weather node อะ
ไอคอมมู
มันจะมันจะทำซ้ำได้บางอันบางอันจะทำซ้ำได้
ทำไมเขาติดไฟ
เอาเลยเอาไปใจเลย
เฮ้ยผีติดไฟ
อะไรคือผีติดไฟ
กดอะไรเด้อ
ก่อนโอ้โยเอ้าทำไมพี่ เหี้ยไอ้ฟักไอ้สัตว์
โอ้โห
กำลังพูดกับคนดูเลย กำลังพูดกับคนดูเลยว่าปกติฟ้าไม่พูดมากขนาดตาที่แล้วที่เป็น impostor ด้วยกันฟ้าเงียบมาก
เลย